เดี๋ยวมาจิต จี พี เอส นะครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่
เจ้าก็มา
อุ้ย
สถิติใหม่เหรอ
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่น ดับเบิลยู แอล Toy หนึ่งส่วนสิบแปด อีกแล้ว ในคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปนะครับ ตัว ดับเบิลยู แอล ของผมเนี่ยยังวิ่งไม่สุด เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยมันย้วยไปนะครับ ที่แรกผมว่าจะเอาโช้ค แซด ดี มาใส่นะครับ แต่ว่าดูแล้วมันหูมันแตกต่างกันนะครับ มันไม่สามารถใส่ได้ แต่ว่าถ้าแปลงน่ะแปลงได้อยู่ คิดไปคิดมาแล้วผมมีโช้คตัวหนึ่งทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองเทียบดู นี่ โอ้อันนี้คือโช้คของ ดับเบิลยู แอล Toy นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้เป็นโช้คน้ำมันนะครับ แต่ว่าน่าจะต้องเซตใหม่อีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนนะ ผมคิดว่าใช้ได้เลย มา เดี๋ยวลองถอดแล้วก็เทียบกันดูนะครับ ว่าจะใช้กับตัวน้อยได้หรือเปล่า ไป อืม ดูแล้วน่าจะใส่ได้อยู่นะทุกคนนี่ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเปลี่ยนโช้คเนี่ย เดี๋ยวไปลองวิ่งดูอาการกันก่อนนะครับ ว่าอาการรถนี่มันเป็นยังไง ไปลองกันจ้า อ่ะทดสอบครับ อันนี้ช่วงล่างเดิม ไป
ก้อนหินด้วย อุ้ย อุ้ยชนอะไรอ่ะ อุ้ย เกือบ
แบตมันบวมทุกคน ผมรู้แล้ว รู้ปัญหาแล้ว <laughs> รู้ปัญหาแล้ว แบตมันบวมเป่งเลยจะระเบิดแล้วเนี่ย
มันเป็นอะไรอ่ะ
แบตมันบวม
เกิดมันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากสาเหตุที่เราเล่นเปอร์เซ็นต์แบตอ่ะมันน้อยเกินไปจนแบบว่ามันหมดเกลี้ยงหรือว่าบดเกลี้ยงอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้แบตเสื่อมเร็วนะทุกคนอีกอย่างนึงคือมันน้ำเข้านั่นเอง อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งอุ้ย
คุณหนูไปเล่นลุยน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ
เป่งเลย อันนี้สามเซลล์เนี่ย เซลล์เนี่ยเป่งเลย ซิ่งลงอันนี้ให้ดูเลยว่าโช้คมันย้วยขนาดไหนนะครับ อันเดิม มา เดี๋ยวมาลองกันหนึ่งไป
อุ้ย อุ้ย
อ้าวทองดังแปะเลย ลองอีกครั้ง
Nope.
โอ้ยนี่วิ่งรัวเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนโช้คกับเปลี่ยนแบตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่างกันยังไง Let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อ่าผมเปลี่ยนโช้คเรียบร้อยแล้วนี่หนึบๆเลยนิดนึง <laughs> ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่าช่วงล่างมันจะหนึบขนาดไหน Let's go อุ้ย
อืม
โอ้ ลื่นจัดเลย ลื่นจัดเลยทุกคนอืม Nope. ไม่ โอ้ย โอ้
Nope.
หาย ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละ แต่ผมว่าอย่าอย่าไปหาทำดีกว่า เดี๋ยวกลับไปใส่โช้คเดิมลุย เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ผมสับเป็นโช้คเดิมแล้วนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ไหม แล้วก็ถนนตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะแห้งแล้ว นิดนึง มาทดสอบ
อืมแต่ไม่ใส่อันนี้คิดดีแล้วเหรอ ก็บอกแล้วว่าคิดดียัง
เสียวแต่แบตอะอย่างอื่นฉันไม่เสียวเลย แบตลูกใหม่ด้วย
หูแดง
แต่ว่าจิต จี พี เอส นะครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่เอ มาจะวิ่งเบาๆแล้วก็ค่อยไต่ไปที่ละสเต็ป
เสียวชน เจ้าก็มา อือหือเจ้าก็มา
เห็นไหม
เจ้าก็มาใกล้ข่อยโพดข่อยก็เสียวขาข่อยขาด
ขนาดนั้นเลย ขาขาดเลยเหรอเฮ้ยตอนนี้เมื่อกี้นะมันชนต้นไม้เลยนะแล้วก็ลอยขึ้นไปไหนแล้ววะน่ะอุ้ย
อืม
ชนต้นไม้
ฟังเหรอ
นี่มันชนไอ้ต้นนี่แหละ
เกิดอุบัติเหตุ
แบ แบ ตะกอนคิดว่าเท่าไหร่ครับ
ดูตอนนี้เหรอ
ใช่อ่ะดูเท่าไหร่ครับ
เออหกสิบ หกสิบห้า
โอ้
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดเองอ่ะเพราะว่ามันยังวิ่งไม่สุด สามสองหนึ่งไป อุ้ย
อุ้ยเสียงเหมือนเฟืองนะ
เครื่อง ไป let's go
อืม
โอ
ไม่ชอบปลาปลาแท้
้ ไม่รู้อุ้ยจีหายไหม กินหญ้า
ปล่อยไปกินหญ้านี่
เมื่อกี้วิ่งได้สี่สิบเจ็ดทุกคน วิ่งได้สี่สิบเจ็ด
อือหือ
สี่เจ็ด
โอ้ กี่ตลบ
หกสอง โอ้วิ่งโคตรบูดอ่ะมันบูดงี้วะผมรับไม่ได้ว่ะยังขอขอรันเดียวอันนี้รันสุดท้ายแล้วแบบวิ่งดีๆเลยทำใจไม่ได้ว่ะหรือมันทำได้แค่นี้วะ
ก็แรงอยู่นะ
speed ตัวเนี้ย ช่วงล่างไม่ค่อยดีด้วยแล้วนี่อันนี้ช่วงล่างเดิมเว้ย
อืม
เอ้า
เฮ้ย
กลับมาได้เฉย อ่ะพอพอพอมาดูกัน อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เจ็ดสาม
สถิติใหม่เหรอ
เอาใหม่ไหมผมว่ามันสุดได้กว่านี้
ไม่เอา
เอาว่าวิ่งไปทางนี้ปุ๊บวิ่งสุดไปหน่อยไปหน่อยขออีกรันหนึ่งได้ไหม
อืม ไม่
ผมว่ามันทำได้เป็นร้อยเลยนะแต่ว่าช่วงล่างมันไม่ไหวเนาะโอเคได้ประมาณนี้แล้วกัน ดูจ้า ที่เอวะ สรุปคลิปนี้ ดับเบิลยู แอล ผมก็ทำได้เจ็ดสิบสามนะครับอันที่จริงมันก็ทำได้อยู่แหละผมขอไปสั่งโช้คตรงรุ่นมาใส่ดีกว่านะฮะเพราะว่าโช้คเดิมไม่ไหวจริงๆ ช่วงล่างกระด้างไปหน่อยแล้วก็ในส่วนของอย่างอื่นผมว่าโอเคแล้วแต่ว่านี่แหละช่วงล่างนี่แหละต้องปรับปรุง อ่ะเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ไปละ See you again next time. Goodbye.